เคารพ หลวงพ่อพระครูจารุปริยติการ เจ้าวัดวัดหนองขุ่นรองเจ้าคณะอำเภอม่วง30พระเถรานุเถระที่เคารพทุกรูป เจริญพรญาติโยมท่านสาธุชนทุกท่าน สำหรับในวันนี้ วัดหนองขุ่นจะได้ประกอบพิธีทักษิณานุปทานมัติกาบังสุกุล เพื่ออุทิศส่วนบุญส่วนกุศลแด่บรรพบุรุษจีนฮ่องกง ซึ่งการประกอบพิธีในวันนี้ได้รับความอุปถัมภ์จากมูลนิธิพระสังฆราชฮ่องกง OM SIVA NAMAVALI คุณแม่ชีทองสุขนามเจ็ดสี และคณะศิษยานุศิษย์จีนฮ่องกงทุกคนทุกท่าน ที่ได้ร่วมเป็นเจ้าภาพในการให้ความอุปถัมภ์ ในการประกอบพิธีทักษิณานุปทานมัติกาบังสุกุล ได้กราบนิมนต์หลวงพ่อครูบาอาจารย์และก็นิมนต์พระภิกษุสามเณรวัดหนองขุ่นทุกรูป ได้เมตตาเป็นเนื้อนาบุญ ในพิธีมัติกาบังสุกุล นะซึ่งถือว่าเป็นพิธีที่ได้ประพฤติปฏิบัติได้กระทำมาโดยตลอดนะซึ่งถือว่า ญาติโยมนั้นได้ให้ความสำคัญได้ระลึกนึกถึง ครูบาอาจารย์พ่อแม่บรรพบุรุษ และก็บุคคลอันเป็นที่รักรวมถึงได้อุทิศให้กับเจ้ากรรมนายเวรสรรพสัตว์ทั้งหลายด้วย
พุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉา มิสังฆังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิพุทธังสุตังเอกังสมยังภะคะวาปาราณสียังวิหารติอิสิปตเนมิกทาเยตัตระโค ภะคะวาปัญจวัคคีเยภิกขุอามันเตสิทเวเมภิกขเว อันตาปปจิเต ธัมมาอกุศล ธัมมาอัพยากตานายสัมปยุตตา วัตสังขาราอุปาทวยธัมมิโน อุปาทิตวานิรุชันติ เตสังอุป
จตุปัจจยาทีนี้ สะปริวารานิ ภิกขุสังฆัสสะ โอสังโฆ อิมานิ จตุปัจจยาทีนิ สะ แด่พระภิกษุ ของข้าพเจ้าทั้งหลาย เพื่อประโยชน์ ขอให้พ้นจากทุกข์ข้าพเจ้าทั้งหลาย ด้วยกุศลผลบุญนี้ ขออุทิศให้ พระศรีรัตนตรัย เทวดาได้ อนุโมทนารับส่วนบุญส่วนกุศล นะครับหลักคุณธรรมอย่างหนึ่งที่สำคัญก็คือเรื่องของความกตัญญูกตเวที เรารู้คุณ แล้วเราก็ได้ตอบแทนคุณเมื่อท่านได้ ละจากโลกนี้ไป นะครับผู้ที่ยังอยู่อนุชนคนรุ่นหลัง ใจพระภิกษุสามเณรที่มาศึกษาเล่าเรียนได้เล็งเห็นความสำคัญของพระพุทธศาสนาโดยเฉพาะอย่างยิ่ง
ปุราปริปุเรนติ สาครัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิทิตังปฏิตังตุมหัง ขิปปะเมวะ สมิชฌตุ สัพเพปุเรนตุสังกัปปา จันโท ปัณณะระโส ยะถา มณิโชติระโส ยะถา